สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า มาแม่ขวัญลงไต่มาแบบนั่งรถกันประมาณ6-7 ชั่วโมงเลยค่ะมีคนขับรถ <laughs> แฟนเพื่อนแฟนเพื่อน มาเก็บหอยค่ะ เก็บหอยนางรมแต่ว่าตอนนี้กำลังจะไปเก็บหอยแมงภู่น้ำกำลังลง กำลังลง มากับป้านกและก็กับจอยจ้า เดี๋ยวดอกไม้สวยมากเดี๋ยวให้ดูดอกไม้ ดอกไม้ทะเลเบ้ยดอกไม้ทะเล ว่าใส่ส้มด้วยซะหน่อยก็หลุดหลุดเน็ตหลุด สวยมากก็ต้นก็เป็นน้อยๆสวยอะ่ะ แล้วก็ นี่ค่ะหาดมาเก็บหอยกัน นี่หอยแมงภู่ปานกเก็บงุ่มๆอยู่ป่ะเนี่ยเก็บงุ่มๆอยู่ <laughs> เก็บหอยแมงภู่ก่อนเดี๋ยวมาคุยน้ำค่ะเดี๋ยวมาก่อนมาคุยน้ำแต่ว่าเดี๋ยวเก็บก่อนแมงกะพรุนด้วย แมงกะพรุนแมงกะพรุน เอ้ยบ้านนอกเด้ออยู่พี่แมงกะพรุนหลายหลายบังดูบังดูบังดู อูอย่างเยอะอย่างเยอะนี่น้ำลงค่ะน้ำลง น่าจะลงประมาณเป็นเมตรนะเนาะ งับเก็บหอยกัน หอยแมงภู่ค่ะหอยแมงภู่ นี่นี่นี่ โอ้นี่นี่ หมู่ว่าน ทำค่ะนี่เห็นบ่ ดูเบิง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 หอยแมงภู่ค่ะแม่อุ้ยตัวใหญ่นะ แซ่บมาก แซ่บมากค่ะ เพราะหมู่ว่านนี่น้ำมันขึ้นมาแถวนี้ เอาหอยจูบไปด้วยไหมเราบึ้ย อู้พี่ตัวบักใหญ่ค่ะ เมื่อวานน้ำท่วมฮอดพี่ค่ะเมื่อวานลงแบบเปียกกันเมื่อวานเปียกกันเก็บ หอยแมงภู่ค่ะมาเก็บเทื่อแรกเลยเทื่อแรก เมื่อวานนี่วะ <laughs> ไปเลยส่งเข้าไปในกลุ่มแล้ว นี่ แม่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าเนื้อแบบแน่นเต็มอะค่ะเพราะว่าสดๆเนาะ น้ำหัวก็ลงค่ะน้ำขึ้นน้ำลงตลอดมึงดูเจ้าเบิ่งแบบ เกาะแบบเต็มเลยเนี่ยหิน เกาะหินแบบเต็มๆเลย เดี๋ยวก็เลือกเอาแต่แบบตัวใหญ่ๆจักหน่อย โอ้ยมันเลิศมาก ลงไต่มากกับ รถบ้านของจอยจ้ะของเพื่อนจอย มีกุ้งด้วยไงมีกุ้งด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาเลี้ยงเก็บหอยแครงเบ้ย เบ้ยเบ้ย เอาแหนนค่ะเอาบ่ได้ เออ เนี่ย บ่ใต้สลายจังซี่มัน ไว้ก็ว่าไปเลยโอ้ยเบิ่งเนี่ย ตัวบักใหญ่ค่ะ ตัวบักใหญ่เลย นี่ เมื่อวานนี่บ่ได้ลงมาฮอดพี่เพราะมันลึก แต่ว่าตอนนี้มัน น้ำมันหล่นน้ำมันหล่นน้ำมันลง <laughs> ปล่อยก็ว่าไปเลย บ่ พี่มึงดูป๊อมึงจะเบิ่งพี่แม่ มีแต่ตัวโตๆนะนกดิเกาะอยู่ใต้หินไหม เต็มเลยเต็มเลย นี่ตัวน้อยเขาก็บ่เอาเหมือนยิงยิงยิง ยิงยิงยิง สุดยอดมากค่ะ บ่เสียเที่ยวลงไต่รอบนี้บ่เสียเที่ยวค่ะ หอยนางรมกะ วางแผนแล้วหอยนางรมก็เยอะหอยนางรมก็เยอะ เขาบอก แต่ว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งทั้งนั้น อีกทางหนึ่ง เนี่ย กุ้งก็เยอะ เทื่อแรกค่ะเทื่อแรกก็เลยแบบ สุดยอดมึงดูไป เสียบหลังสางอยู่พี่ค่ะ เสียบสางหลางอยู่มื้อนี้แม่นมื้อนี้แม่นมื้อนี้เบิ่งดู เสียบสางหลางอยู่นี่ เนี่ยฝรั่งไปเล่นน้ำ โอ้ย เบิ่ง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 ขาเบิ่งเบิ่งกาบนี่เบิ่งดู เต็มเลยค่ะเนี่ย เต็มเลย เกาะกัน แต่มันก็แง่ยากหน่อยนึง เดี๋ยวทั้งพี่ โอ้มันเยอะอะมันเยอะมันเยอะมันเยอะเบิ่งดูพี่ ตัวบักใหญ่ไหม ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่ เฮ้ย เพี่ย อันนี้เป็นหอยนางรมค่ะนี่ อันนี้เป็นหอยแมงภู่ โอ้ ปวด อุ้ยพี่ พี่พี่น้ำใสๆนี่เห็นไหมตัวใหญ่ๆไหมนี่ เพอเวอร์เพเวอยู่ไหม อ๋อสุดยอด เนี่ย ดู ปะ อ้วนนะค่ะ ต้มซีมกันแล้วอ้วนมาก มา แป๊บเดียว เต็ม
อุ้ยหอยตรงหอยนั่นก็มี
หอยนางรม
เออ
ป๊อตัวใหญ่ไหม
หอยนางรมตัวใหญ่มาก
ตัว เออแล้วเอ้ยหอยนางรมมันขาวนะเนื้อขาวนะตรงเนี้ย
นี่นี่นี่หอยนางรมจ้ะโอ้โหนี่น่ะนี่น่ะหอยนางรมตัวแบบ
พี่ป๊อมันจะเบิ้ง
แต่ว่ามันติดหินจ้ะเออ
กอหินอยู่ไหม ป๊อ <laughs> เบิ่งดู
มันเอาไม่ได้ หอยแมงภู่
โอ้ย ไทโคกลงทะเลค่ะมื้อนี้ไทโคกลงทะเล ก็เลยโอ้ย ตื่น
ไม่ได้เป็นไทยคู่
ไทโคก ไทโคกตื่นตาตื่นใจ
เนี่ยหอยนางรมจ้ะเนี่ยเนี่ยตัวใหญ่ไหม เอาไม่ได้
พี่
มันติดหิน
อุ้ย นี่หอยนางรมมันติดหินอยู่สิค่ะแต่อยากได้ต้องมาเคาะเอาอย่างเดียว
เออตรงนี้มัน
เนี่ยถือขวานมานำอยู่ แม่ขวัญขวานมานำอยู่
เอามาอยู่ติ
นี่มีมาอันนึง เออเดี๋ยวเอาขวานให้ปลานกแค่เอาหอยนางรมกันทั้งหมด
นี่เอาสิวมาด้วยสิ
บ่ว่าละมีแต่ขวานมาอย่างเดียว <laughs> พุ่นฝรั่งเล่นน้ำ <laughs> แบบอลังมากอะ
ระวังหอยบ้าง
อลังมากมึงดู แมงภู่เกาะหินอยู่ค่ะ หงายหินขึ้นแบบแบบเยอะมากอะ ไต่สะลงสลาย โอ้พี่แม่ค่ะ พี่แม่หอยแมงภู่แม่ สดสด ตัวอ้วนๆ
สีฟ้า
เออ เออ เนี่ย มันคนละพันธุ์กับที่บ้านเราใช่ป่ะ
เออ
เออ เออ อยู่นี่หอยนางรมเป็นสีฟ้าๆค่ะเขาเอิ้นฟ้าบลู แต่บ้านเฮามันสีออกเขียวๆเนาะ คนละพันธุ์กันอยู่เห็นบ่แต่ว่ามันจะอ้วนๆนะแล้วเนื้อก็อู้แน่นดีเนาะต้มเมื่อวานก็ กรุบอร่อยมาก
กุ้งตัวใหญ่ว่ะ
กุ้งตัวใหญ่ว่าซั่นเด้ปานกว่าป๊าดพี่มึงดูมึงไป เฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวพ่อบึ้ย บึ้ย <laughs> คุยพร้อม คุยไม่มีใครเกิน
เฮ้ยกุ้งจับมันไม่ได้ว่ะ
จับไม่ได้ต้องคุยต้องช้อนเอาพี่มึงเจ้าเบิ่ง แม่นหมดเลยนี่แม่นหมดเลย มัน
มันจะกิน
โอ้ยอลังมากกะ
มันแงะไม่ได้หรอกขวัญไอเนี้ย
อ๋อมันอยู่ในน้ำมาก
เออ
เพราะหมู่ว่านบ่ได้ลงมาเลิกป่านนี้เด้อค่ะที่หมู่ว่านมาเก็บ อัน
ไม่ได้กินดอก
บ่ได้กิน
อันนี้
<laughs> ป้านกว่าบ่ได้กินดอกว่าซั่นน่ะ
มันต้องเอาไอ้นี่มาแงะมัน
พุ่นปูก็มีปูก็ได้หลายเด้อหมู่ว่านนี่ปูปูน้ำใสติ้งเลยค่ะแถวนี้ น้ำใสติ้งเลย
ไม่ได้หาอะไร
เนี่ยซุมนี่เป็นหอยนางรมจังซี่ค่ะ เกาะหินอยู่ เดี๋ยว
ตัวใหญ่
เพี่
นี่
เออ อ๋อ ขวานเอาขึ้นมา
มันอยู่ใต้สาหร่าย
อุ้ยใหญ่มาก นี่ฝรั่งงมหอยแมงภู่ตัวใหญ่มากค่ะตัวใหญ่มากเงิน <laughs> นอกจากขับรถแล้ว <laughs> นอกจากขับรถแล้วก็มีประโยชน์อย่างอื่นนะ <laughs> คือเมียคนว่า <laughs> สุดยอด เตรียมอุปกรณ์มาดำน้ำเก็บ อ๋อมือเจ้ามึงแม่นหมดนี่ โอ้ย มึงแต่ว่าโตมันบ่ใหญ่ปานใดบ่คือซุ่มอยู่ลึกๆจักหน่อยจ้ะ แต่ว่ามันก็พอได้เด้เนื้อมันหลายอยู่ เนี่ยแม่นหมดเลยค่ะ น้ำหัวก็โล่งมันสิกากซากจังซี่เลย เสียบกากซากอยู่นี่ค่ะ เพียมึงดู แบบว่าแบบเพีย แม่นหมดเลยค่ะหอยนางรมหมดเลยอลังอลังอลัง นี่แม่เสียบกักซากแม่นหมดนี่ หอยนางรมหมดเลย เอ้ย หอยแมงภู่กักซาก มันน่ากินไหมกักซากนี่ <laughs> โอ้ย เห็นบ่จังสิเป็น นี่ หอยนางรมนี่เกาะอยู่หินจังสิค่ะ แต่ว่าโตน้อย มื้อนี้โตน้อยบ่เอาค่ะ สวยเลือกได้ขนาด นี่ป๊าดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ยตัวนี้พอเคาะอยู่นี่ ตัวนี้เห็นบ่ตัวนี้ หอยนางรมตัวใหญ่อยู่ ส่วนทั้งนี้เป็น หอยแมงภู่โอ้ย ขาโคกลงทะเลค่ะ เธอแรกเธอแรก ขาโคกลงทะเลแบบสุดๆอ่ะ มันอลังมาก ป๊าดมึงจะเบิ่งหน่วยนี่ <laughs> แบบแยกกาแฟเลยค่ะเบิ่งดูตุปุเลยแบบ มันคนละพันธุ์กับบ้านเฮา มันจะอ้วนๆทั้งนี้ มันสิอ้วนๆทั้งนี้ มันบ่เป็นเขียวๆคือบ้านเฮาเด้ทั้งนี้เขาเอิ้นมันสีน้ำเงิน พี่แม่พวกเจ้าเบิ่ง
ไลฟ์เหรอ ขวัญไลฟ์เหรอ
เออไลฟ์สดแต่ว่ายังไม่ได้คุยเลยค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะเด้อบ่ได้เดี๋ยวแม่ขวัญเก็บหอยแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวแม่ขวัญไปนั่งคุยนำเบ้ย
อุ้ยอันนี้
เดี๋ยวเก็บหอยแมงภู่ก่อนเดี๋ยวย่างไปเดี๋ยวไปเก็บหอยนางรมอีกส่วนหนึ่งค่ะ หาดนี่ละหาดนี่ละ
อุ้ย
สุดยอดมาก ทางใต้สวีเดนค่ะทางภาคใต้สวีเดนป๊อดเดี๋ยวงุยขึ้นมาให้เบิ่ง
อุ้ยเดี๋ยวจกอันนี้ก่อน
เนี่ย พี่แม่ เรามีแต่ตัวใหญ่ๆมาเจ้าเบิ่ง แบบกำละแบบอุ้ย เทละหอบอะ บ่อยากสิคุยพุ่นเทละหอบอะแต่ว่าตัวน้อยบ่เอาเอาแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ย บ้านนอกเด้อบ้านนอก แม่ขวัญนี่บ้านนอก เธอแรกเก็บบักหอย
น้ำใสติ้งเลย
น้ำแป๊บเดียวน้ำ ก็ใสน้ำก็ใสป้าหมูมันเจ้าเบิ้งตัวอ้วนๆไหมใหญ่ๆอ้วนๆใหญ่ๆนี่เดี๋ยว ข้ามลงไปข้ามลงไปป๊อด นกดู
ปาดแรงเขาสิเตย
ใหญ่มากอ่ะ อุ้ย เอ้า
โอ้ยตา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 ย
ตายกล้องกล้องตาย กล้องตาย เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว หิน
ไม่ใช่ล่ะ โอ้ยขอโทษขออภัยค่ะ จักไปทางใด กล้องแม่ขวัญ หมุนเต้าแล้วเลยว่ะหัน ลงว่า ลงลึกหน่อยนึงไตสลายนี่ค่ะ มันจะเยอะ หอย ด้วย
ลูก
ว่า มีแต่โตบักใหญ่ๆ
ตัวเลข
มึงเนี่ยข้าวเดียวค่ะข้าวเดียวนี่
ตัวเลขปูตัวใหญ่
บ่ ข้าวเดียวหอยแมงภู่แม่เบิ่งดู
ใจปู
โตแบบอ้วนๆนะ บ่เลี้ยวๆสีน้ำสีเขียวคือบ้านเฮาเด้ โตอ้วนเขาเอิ้นสีฟ้าอยู่นี่ หอยแมงภู่สีฟ้า จังซี่ค่ะ เนี่ย มีอยู่น้ำกาบหินจังซี่ค่ะ เกาะหินอยู่จังซี่ค่ะอย่างเยอะ ตัวใหญ่ๆจังซี่ มันโตอ้วนๆค่ะ เฮาก็เอาตัวน้อยเฮาบ่เอา แบบสุดยอดมากอะ โอ้ยเยอะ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 
จับได้ไหมอุ้ยปูเต็มเลย น้อง
เออ ปูก็หลาย กุ้งก็มี
หลายตัวเลย
ว่าโอ้ยแบบอลังมาก
เราไม่กล้าลงไป
อลังมาก
มัน กลัวเหยียบ
เออ หอยมันหลายมึงดูแม่ขวัญเก็บแป๊บเดียว กูบ่อยากที่คุยโพดโพร โพดโพรบักโมบักเตียง อันหน้ามันโล่งอันนี้นี่นี่อันนี้หอยนางรมนี่ หอยนางรมอันนี้หอยแมงภู่ เนี่ย หมู่ว่านนี่งมกันอยู่แถวนี้แหละหมู่ว่านน้ำขึ้น มันเยอะมากหอยนางรมนี่ใช่ อันนี้เอาก็เอาค้อนมาแงะได้ งอมแงมงอมแงมกันอยู่ <laughs> สวยมาก มารถบ้านเนี่ย รถบ้านคันนี้ค่ะของหมู่ค่ะ มารถบ้านกัน กลับมาอยู่แคมปิ้ง หอยจูบก็มีค่ะแต่ว่า ไม่ได้เก็บ เดี๋ยวเราเก็บหอยแครงเก็บ หอยแมงภู่ แล้วก็หอยนางรม
อยากได้
สามหอย หอยจูบหน่วยมันหน่วยบ่ใหญ่ปานใดค่ะ ว้าวมันจะบ่หน่วยนี้ หน่วยนี้ติดมากับหอยนางรมเนี่ยนี่ แบบใหญ่มากอะหน่วย ใหญ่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  อะไร เอาเขาจะเอากล่องโฟมหนึ่งผล <laughs> เขาจะเอากล่องโฟมหนึ่งผล เดี๋ยววิวสวยๆเออ
มีพวกรอกินอยู่
นี่ สวัสดีค่ะสุภูสุคนสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณอรุณีมาคนแรกเลยสวัสดีค่ะคุณเมรี คุณธวัชชัยสวัสดีจ้า มีครับหอยแมงภู่เยอะเลยเยอะเลยเยอะมากสวัสดีค่ะพี่น้ำผึ้งสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณควีนชื่อนี่ป่ะสวัสดีค่ะอาจารย์นิพรวันนี้มาเที่ยวลงใต้ค่ะมาเก็บหอยโดยเฉพาะเลย ค่ะพี่น้ำผึ้งสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณยายพาคุณปิยดา แมงกะพรุน แมงกะพรุนกินได้ไหมบ่กินหรอกค่ะบ่รู้จักมันแม่ขวัญขาโคกเนาะ สวัสดีค่ะ คุณ พรนุดาป่ะจ้ะ คอยการไปเรื่อยเด้อ มาเก็บหอยค่ะ
ต้องไปเอา
เดี๋ยวเก็บเผื่อค่ะอาจารย์มากินเด้อสวัสดีค่ะคุณ ตุ๋ยป่ะจ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเฟื่องระดาคุณปราณี เยอะมากหอยเยอะมากเดี๋ยวเก็บกลับบ้านคุณนฤมลนิรมนสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณดวงจันทร์คุณเจ้าเหมียวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุภาพร
มันไม่มีที่นั่งไง
หอยเยอะมากแล้วก็วิวก็สวยค่ะสวัสดีค่ะคุณสิริพร สวัสดีค่ะน้องแก้ววิทงคุณสุดาพร คุณพัชรินคุณสุภาพร หอยเยอะมากเขาบอกสวัสดีค่ะคุณฝนสวัสดีจ้า แม่นค่ะลูกน้ำแก่ห่อนมาเล่นกันสวัสดีค่ะคุณอาชิรสิทธิ์ คุณอโนมามาเก็บหอยน้ำกันจ้ามื้อนี้ลงทะเล หอยนางรมเก็บหมูว่านไปกินกันแบบโอ้สุดยอดสวัสดีค่ะคุณกนกกร คุณหวพรมาจ้า อยู่ใต้เขาอยู่เขาเรียกเมืองอะไรไม่รู้จัก
เตียนเคอร์
สเตียงเคอร์สเตียงเคอร์จ้ะ
มันลึกเกินว่ะ
สวัสดีค่ะคุณของขวัญของขวัญสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณ
แถวเสมอ
ชดาพร อะไรนะ
แถวเสมอเก้น
เสมอเก้นจ้ะเขาเรียกเสมอเก้นแถวนี้ <laughs> คุงห้ำมา <laughs> ชื่อคุงห้ำค่ะ เยอะเยอะหอยเยอะมากสวัสดีค่ะคุณปราณี ทะเลสวยแล้วก็ไม่ลึกเท่าไหร่ค่ะ ฝรั่งมาเล่นน้ำเข้ามาเก็บหอย
น้ำวันนี้น้ำไม่เย็นมากนะ
วันน้ำมาเย็นคุณพิตินานสวัสดีจ้า สวัสดีสุภูสุคนค่ะ เดี๋ยวเราเก็บหอยกัน ขออนุญาตไล่สดแค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวแม่ขวัญเก็บเดี๋ยวถ่ายเป็นช็อตไปฝากแล้วกันนะคะ ค่ะ ม่วนมากม่วนมาก ทั้งปุ่นบ่มีเนี่ยโครเอเชียอ๋อ
อุ้ยปู
<laughs> สามสอบเลยว่ะจ้ะ <laughs> โอ้แมนมาค่ะ แดดค่อนข้างแรง อยู่ไหน แดดค่อนข้างแรงจ้ะแล้วก็เป็นหินเป็นอย่างนั้น มารถบ้านคันนี้จ้ะ
ตัวนี้เพิ่งลอกคราบ สงสารมันมีหน้าแล้วมันถึงหนีเราไม่ทันไง
เยอะเยอะเยอะ ห่วนว่ะ แดดเปรี้ยงเลย สวัสดีค่ะ คุณสิทธิ์ คุณ ชิดดาวบ่ ประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศแบบดีมาก เก็บหอยแมงภู่หอยนางรมแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บหอยแครงหอยแครงสวีเดนจักสิเป็นยังไงนะจังจังทะเบิงกัน จังทะเบิงกัน เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ลงทะเลมานี่สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ คุณน้องสวัสดีจ้าคุณ ปารีนา คุณเจเจนั่นเห็ดเสียพร้อมโอ้ย จะอยู่ใส่ระบาด หาบ่เห็นโอ้ย แม่ขวัญก็ได้โพดผู้ สวัสดีค่ะ คุณนวพร ลีโอบ่ได้มาจ้าสวัสดีค่ะ บรรยากาศดีมากเขาบอกว่าบรรยากาศดีสุดยอด มื้อนี้เฮาไลฟ์สดกันแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ขวัญทายเป็นคลิปไปฝากแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันมื้อนี้ก็คุยกันมาชมบรรยากาศแบบสดๆเก็บหอยแบบอลังมากขอบอก แบบอลังแบบสุดๆโอเคค่ะขอบคุณสุภูสุคนค่ะขอบคุณสุภูสุคนค่ะสบายดีค่ะดูแลสุขภาพบ๊ายบายจ้าแล้วพอกันไหมค่ะ สวัสดีคุณชุติมาบ่นน้องน้องอุ๋ยมาช้ามาช้าสวัสดีค่ะคุณนิพาพรสวัสดีจ้าโอเคบ๊ายบายพ้อกันไหมค่ะพ้อกันไหม พ้อกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้าปิดอยู่ใส่ระบาด เอ้ยหาพอเห็นได้ไหมวัน มืดมืด